hifu ยิงกี่ช็อตดี ยิงเท่าไหร่ถึงจะได้ผลดีที่สุด สวัสดีค่ะหมอเหมียวจาก mojiclinic นะคะ วันนี้หมอจะมาพูดเรื่อง hifu ยิงกี่ช็อตดีทำไมบางร้านยิงแค่ 300 ช็อต บางร้านยิง 5,000 ช็อต วันนี้เราจะมาบอกรายละเอียดกันนะคะ อันแรกเครื่องแต่ละยี่ห้อก็จะมีความแรงไม่เท่ากัน ให้พลังงานไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น 300 ช็อตของยี่ห้อนี้กับ 300 ช็อตของอีกยี่ห้อหนึ่งอาจจะได้ผลไม่เท่ากันก็ได้ค่ะ เราควรจะเลือก hifu ที่มีมาตรฐานผ่านอย.นะคะ อันที่2นะคะก็เป็นชนิดของหัวยิง หัวยิงจะมี 2 แบบ แบบ single shot กับแบบ line shot single shot จะเป็นหัวเล็กๆ คล้ายๆปากกานะคะ เวลายิง 1 ครั้งจะออก 1 dot หัวที่เป็นแบบ line shot จะเป็นหัวที่ใหญ่หน่อยเป็นแถบอะค่ะ เวลายิงครั้งหนึ่งจะออกมา 1 แถว จะมีตั้งแต่ 10ถึง15 dot เพราะฉะนั้นการยิงแบบ line shot จะใช้จำนวนช็อตน้อยกว่าการยิงแบบ single shot แต่ single shot ก็จะมีข้อดีเหมือนกันนะคะ เช่นการเก็บรายละเอียดบริเวณเล็กๆ เช่นใต้ตาค่ะ ข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือคนที่ทำ hifu ค่ะ ควรจะเป็นแพทย์ เพราะว่าแพทย์จะมีความเข้าใจลักษณะของใบหน้ากล้ามเนื้อและเส้นประสาทมากกว่าคนทั่วไปนะคะ แล้วก็ควรจะคุ้นเคยกับเครื่องที่ยิงนะคะ สามารถตั้งพลังงานกำหนดความลึกได้แม่นยำกับเป้าหมาย เพื่อให้การยิงแต่ละช็อตมีประสิทธิภาพ และป้องกันผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ เช่น burn หรือหน้าไหม้หรือการยิงถูกเส้นประสาททำให้ปากชาปากเบี้ยวได้ค่ะ หมอขอสรุปสั้นๆนะคะทำไมแต่ละที่ยิงใช้ช็อตไม่เท่ากันนะคะ อันแรกก็คือเครื่องไม่เหมือนกันความแรงไม่เท่ากัน ก็ใช้ช็อตไม่เท่ากันนะคะ อันที่ 2 คือลักษณะของหัวยิง ถ้าหัวแบบ pen เป็นหัวเล็กปล่อยทีละ 1 จุด กับหัวที่เป็นลายยิงออกมาทีละ 10-15 จุดช็อตที่ใช้ก็จะไม่เท่ากัน อันที่ 3 ก็คือผู้ยิง ถ้าผู้ยิงมีความแม่นยำในการยิงก็จะใช้ช็อตน้อย เหมือนกับการยิงถูกเป้า ถ้าเรายิงแม่นยิงถูกเป้าก็จะใช้ช็อตน้อย ดีกว่าการยิงไม่แม่นยิงกราดแล้วใช้กระสุนเยอะนะคะสำหรับใครที่สนใจยกกระชับใบหน้าด้วย hifu สามารถติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Moji Clinic หรือ Line @mojiclinic นะคะ วันนี้หมอเหมียวลาไปก่อน บ๊ายบาย